สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็มีโอกาสพิเศษโอกาสดีๆนะครับที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับธุรกิจทองคำและจิวเวลรี่ครับ ธุรกิจทองคำและจิวเวลรี่ไม่ใช่มีเพียงแค่ความสวยงาม แต่ธุรกิจนี้ยังมีศักยภาพในการเติบโตอย่างยิ่งใหญ่มหาศาล วันนี้ Go Market เปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับธุรกิจทองคำและจิวเวลรี่ วันนี้ Go Market ได้เตรียมสิ่งต่างๆไว้ให้กับเพื่อนๆได้เรียบร้อยแล้ว สามารถทำให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับธุรกิจทองคำและจิวเวลรี่ได้อย่างง่ายดายมากๆครับ วันนี้เพียงแค่เพื่อนๆตัดสินใจเข้ามาร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับธุรกิจทองคำและจิวเวลรี่ที่ Go Market ก็รับของสมนาคุณนะครับมากมายให้มีให้เพื่อนๆเลือกนะครับกันไปเลย และในยุคดิจิตอลแบบนี้เพื่อนๆยังสามารถสร้างรายได้จากแพลตฟอร์ม Affiliate Marketer บนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สะดวกและปลอดภัยให้เพื่อนๆทำงานได้ง่ายๆอีกนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ อยากเป็นส่วนหนึ่งกับธุรกิจทองคำและจิวเวลรี่ที่ Go Market นะครับ ติดต่อทักหาผมมาได้เลย ยินดีให้คำแนะนำกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เพียงตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้เข้ามาฟัง ให้รู้ว่าธุรกิจทองคำและจิวเวลรี่ออนไลน์บนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเขาทำกันยังไง แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถพบกับคำตอบที่เพื่อนๆอาจจะติดค้างในใจเกี่ยวกับธุรกิจทองคำและจิวเวลรี่ว่ามันต้องใช้เงินทุน Go Market มีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ เพียงแค่ทักมาวันนี้รีบทักมาเลยนะครับ